ธาตุทั้งสี่พิการตามฤดู วาโยธาตุพิการ เดือน 8 9 และ 10 ครับ ครั้งนี้ก็จะมาพูดถึง ธาตุทั้งสี่พิการตามฤดู วาโยธาตุพิการ ธาตุทั้งสี่พิการตามฤดู คัมภีร์โลกนิทาน เวท1หน้า 44 วาโยธาตุพิการ วงเล็บเปิด เดือน 8 9 และ 10 วงเล็บปิด อาการให้ผอมเหลือง ขั้นตัว เมื่อยทุกข้อ ทุกลำ ให้แตกขึ้นแตกลง ลั่นโครก มักให้หาวให้เลอ ให้วิงเวียนหน้าตา หูหนัก ร้อนในอก รันทดรันทวยกาย หายใจสั้น ให้เหม็นปาก หวานปากตัวเอง โลหิตออกจากปาก จมูก หู กินอาหารไม่รู้รส ธาตุทั้งสี่พิการตามฤดู คัมภีร์ธาตุวิภังค์ เวท1หน้า 51 เดือน 8 9 และ 10 ทั้ง3เดือนนี้ว่าด้วยวาโยธาตุ ชื่อ กุจฉิสยาวาตา พิการ อาการให้ผอมเหลือง ให้เมื่อยทุกข้อทุก ลำตัว ทั่วสัพพางกาย ให้แดกขึ้นแดกลง ให้ลั่นโครกโครก ให้หาวเลอ วิงเวียนหน้าตา หูหนัก มักให้ร้อนในอกในใจ ให้ระทดระทวย ให้หายใจสั้น ให้เหม็นปากและหวานปาก มักให้โลหิตออกทางจมูก ทางปาก กินอาหารไม่รู้รส ยาแก้วาโยธาตุ ชื่อฤทธิจร ดีปี หัวแห้วหมู พริกไทย แฝกหอม เปาะหอม ว่านน้ำ เอาส่วนเท่ากัน รากกระเทียมเท่ายาทั้งหลาย บดเป็นผงละลายน้ำร้อนหรือน้ำผึ้ง ก็ได้ กินแก้วาโยธาตุพิการ ฤดูสี่ ให้ธาตุพิการ คัมภีร์ธาตุวิวรณ์ เวทหนึ่งหน้า57วสันตฤดู วงเล็บเปิด เดือน 8 9 และ 10 วงเล็บปิด เป็นเพื่อวาโยธาตุกำเริบ ปริณามัคคีหย่อน เหตุเกิดเพราะ กินอาหารชุ่มมัน ให้เกิดโรคผอมเหลือง หายใจสั้น ให้ท้องลั่นโครก แดกขึ้นแดกลง หาวเลอ วิงเวียนหน้าตา กินอาหารไม่รู้รส หูหนัก ปากเหม็น ปากหวาน เกิดการ เลือดออกมาทางปากทางหู